ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
เราตั้งใจที่อยากจะมาร่วมยินดีกับพอลลี่นะ
ใช่คือตอนแรก กะไว้อยู่แล้วว่าจะมาแต่ว่าละครเนี่ย <laughs> แต่ว่าละครเนี่ยเขาขอคิวเพิ่มเพราะกลัวจะถ่ายไม่ทัน แล้วพอดีจบตามกำหนดพอดีก็เลยได้มาวันนี้
ได้บอกกับพี่พอลลี่ยังคะว่าวันนี้มาแล้วอะไรอย่างงี้
บอกว่าเขาบอกว่าเป็นแบบ sit down dinner อะไรนั่นน่ะเหมือน
ฟังนอน
ต้องจองที่ไว้อะไรอย่างเงี้ย
เขาโทรแบบบังคับว่าเราต้องมาร่วมงานเลยไหมหรือว่ายัง
ต้องมาไหม
ก็ตอนแรกก็โทรมาบอกว่าจะมางานแต่งไหมแต่ก็บอกว่าเออบวกลบแบบไม่แน่ใจละครจะเสร็จทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจองที่เผื่อไว้
ไง
มัดจำเงินค่าโต๊ะไว้ด้วยอะไรพูดเล่น
ตอนเขาบอกเราตกใจไหมคะว่าเขาจะแต่งงาน
เออตอนที่เราทราบข่าว
ก็ไม่นะคะก็คือ อ้าวเพลงนี้เพลงแต่งงานวะเนี่ยอดดูช็อตเด็ดเลยนะพี่
ไม่เป็นไร
เอ้ยไม่เป็นไร
อ่ะ
ไม่ก็แบบว่าเหมือนประมาณว่า
ดูได้
คือเข้าใจว่าเคยคุยกันอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่แบบว่าพอลลี่เคยแนะนำเพื่อนคนหนึ่งให้รู้จักเขาเป็นรุ่นพี่ก็แบบบอกเจอกัน2 เดือนก็แต่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือระยะเวลาไม่จำเป็นก็เลยไม่ตกใจว่าเขาเจอคนที่ใช่
เราให้คำปรึกษาอะไรเขาไหมคะ
เออเขาเคยมาปรึกษาไหมคะที่แบบเขาคบกับ
พี่เบน
เบนซ์อะไรอย่างนี้
คือตัวเองยังเอาไม่รอดเลยเขาคงไม่มาให้คำปรึกษาขอคำปรึกษาอะไรจากเจี๊ยบค่ะ
อืม
มีอวยพรอะไรให้เขาบ้างไหมคะอวยพร
อย่างวันนี้
ก็อวยพรให้เขาแบบว่ามีความสุขในชีวิตแต่งงานแล้วก็ทั้งหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รักกันยาวๆแล้วก็มีลูกที่น่ารักจะได้มาเล่น
วันนี้เตรียมของขวัญอะไรมาไหมคะ ลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ย
มาแต่ตัว เพิ่งออกจากป่าเตรียมตัวไม่ทัน เดี๋ยวค่อยส่งไปให้ค่ะ
หลายคนก็ลุ้นว่าวันนี้จะหมอเจี๊ยบจะมาร่วมงานไหมในที่สุดก็มา
ใช่ก็มายินดีให้เพื่อนเราไงเพื่อนเรามีความสุขก็อยากจะมายินดีด้วยในวันสำคัญของเขา
เหมือนว่า
พอเห็นวันนี้ของเขาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะ
ก็รู้สึกดีใจเนาะนี่ร้องไห้ทำไมโอ้ ร้องไห้
ไม่เล่นกันเอง
ดีดี ดีใจเนอะดีใจ
เรารู้สึกยังไงเพื่อนสนิทเราแต่งงานแล้ว
ก็ ดีใจเพราะว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากแล้วก็เห็นเขามีครอบครัวที่มีความสุขแล้วก็ดีใจค่ะก็ดีใจที่เห็นเขามีวันนี้เพราะว่าเขาก็ตอนสมัยก่อนก็พอพูดถึงเรื่องพวกนี้เขาบอกเขาอยากมีแต่งงานกับคนที่รักเขาจริงแล้วก็มีครอบครัวที่ดีแล้วก็วันนี้ก็เห็นเขาเป็นอย่างที่เขาต้องการก็ดีใจด้วย
แสดงเขาเคยบอกเราตลอดว่าเขาอยากมีชีวิตคู่อยากแต่งงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าอยากเจอแบบคนดีๆคนที่ดูแลเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ก็ย้ำชัดเนอะว่าจริงๆเราไม่มีปัญหากันมาร่วมงานวันนี้
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้พกระเบิดมาด้วย
เออ สบายใจไหมคะหมอเจี๊ยบภาพมันออกมาแบบดูแบบดีขึ้นสถานการณ์มันดูดีขึ้นจากเมื่อก่อนที่อาจจะมีข่าวว่าแบบมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
สบายใจ อ๋อไม่คือเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วค่ะก็มาให้กำลังใจ support กันทุกเรื่อง
ค่ะ แต่คือหลายๆคนที่ผ่านมาเขาก็จะแบบจับตามองคู่แบบของหมอเจี๊ยบกับพอลลี่ที่แบบเมื่อก่อนแบบเหมือนสนิทกัน
อืม
แบบว่าคบกันอะไร
ค่อนข้างมากเหมือนแบบเอ้ยคบกันแล้วอยู่ดีทำไมผู้ชายคนนี้มาเป็นเจ้าบ่าว
ก็คนเขามีแฟนแล้ว เขาก็มีเวลาให้แฟนเขาเวลาให้เพื่อนอาจจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่น้อยใจใช่ไหมคะ
ไม่เราเข้าใจเพราะว่าปกติก็ทำงานเยอะไม่ค่อยได้เจอใครอยู่แล้ว
อย่างวันนี้พี่หมอก็มากับใครคะ
อะไรนะ
มากับใครยังไง
นี่มากับคนนี้
บัวระวงไม่มา
เมื่อเราไม่มาวันนี้
ค่ะคนก็มองว่าเราอกหักหรือเปล่าพอลลี่แต่งงาน
ไม่เกี่ยวหรอกโอ๊ยไม่ได้อกหักปกติ
วันนี้เรามาโอเคใช่ไหมคะยินดีเต็มร้อยหัวใจ
ใช่ใช่ยินดีมายินดีให้เพื่อนเลย
อยากไปยืนตรงนั้นบ้างไหมคะ
<laughs> ถ้ามีโอกาสแล้วก็เราเจอคนที่ใช่ก็อยากมีวันนี้เหมือนกัน
อยากฝากบอกอะไรกับพี่เบนซ์ไหมในฐานะที่อยากให้ดูแลเพื่อนเรา
อืม เออเราเป็นเพื่อนสนิทกับพอลลี่
ก็ยินดีด้วยนะคะพอลลี่เป็นเพื่อนแล้วก็เชื่อว่าเป็นคงเป็นแฟนและภรรยาที่น่ารักแน่นอนแล้วก็ฝากให้ดูแลดีๆแล้วก็มีลูกเร็วๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ